อัปโหลดรูปและวิดีโอขึ้น Facebook แต่มันไม่ชัด แก้ได้ง่าย มาดูกันเลยครับ Facebook เวอร์ชันล่าสุดนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเมนูดั้งเดิมที่ปกติเราเข้ามาที่ขนมชั้นมุมบนขวานะครับ แล้วก็ เลื่อนมาที่การตั้งค่า นะครับ แล้วปกติเราสามารถเลือกให้รูปเนี่ยมันคมชัดสูงจากในเมนูสื่อใช่ปะทีนี้เราจะเห็นว่าเวอร์ชันล่าสุดเนี่ย เมนูของรูปหายไปเลย ส่วนวิดีโอก็เหลือเพียงเท่านี้นะครับ มันก็ ไม่มีให้เราปรับรูปมันก็ไม่ชัด ทีนี้วิธีแก้นะครับ เพื่อนๆต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Facebook Lite มานะครับ ตัวนี้ดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วให้ log on เข้า Facebook Lite ให้เรียบร้อย และให้เพื่อนมาแตะที่เมนูขนมชั้นมุมบนขวานะครับ เสร็จแล้วให้มองหาการตั้งค่าครับ จะมีการตั้งค่าอยู่นะครับ แล้วกดแตะการตั้งค่ามานะครับ แล้วให้เพื่อนๆเข้ามาที่ในส่วนของสื่อครับ เพื่อนๆแก้ในส่วนของคุณภาพของรูปนะครับ คุณภาพของรูปเนี่ยตอนแรกเขาจะตั้งเป็นตัวปานกลางอยู่นะ ให้เพื่อนมาแตะตรง สูงนะครับ แล้วก็แตะไปเป็นสูงนะครับ แล้วก็คุณภาพของวิดีโอนะครับ คุณภาพของวิดีโอเราก็แก้ด้วยนะฮะ แก้ให้มันเป็นตัวปรับให้เหมาะสมเหมือนกันนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ รูปวิดีโอเวลาที่เราอัปโหลดก็จะชัดเจนแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดคอมเมนต์ ไลค์ แชร์ กดติดตามช่อง Easy Android แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ